โอ้โหยทำไมต้องกลับมาที่นี่อีกแล้ว
สุภชัย
เอา
เออเดี๋ยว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 
โอ้
เชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาห้องคุยกันหน่อย
อ่าได้ได้ไปไหนอะล่างบน
มีธุระเหรอพี่
เออตามนั้นแหละคือเหมือนเดิมเว้ยเหมือนเดิมเลย
โอเค
อ่ะโอเคได้ครับพี่
โอเคไอตัวส้ม
รู้เรื่องอ่ะ
อ่ะ
เหมือนเดิมนะเกจัดไป
เลี้ยงกูด้วยนะกูจะเลี้ยงพวกมึงนะ
ได้พี่ได้พี่จัดไปจัดไป
จัดไปครับพี่
แค้นแน่ๆคราวนี้มีแค้นเบนจะเบนจ๋า
เป็นเฝ้ากระดิ่งอยู่
กำลังจะไปจามใส่นี่ไงอะ
โอ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ กิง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 
เสิร์ฟอาหารเย็น
เดี๋ยวนะ
กิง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 
แบบสุด
เฮ้ย
กิง
ใครฆ่าต่อหน้า
ไอ้ไม่ตายหายแล้ว
เอ้า
ต่อตาเลยใครฆ่า
เบนแตกคากระดิ่งเลยครับ
ใคร
อยากให้บอกว่าเป็นใคร
ใช่เหรอใคร
สีเหลืองเหลืองอ่ะไอเสื้อม่วงอ่ะไอเสื้อม่วงอ่ะ
อ๋อเมียตะโกนบอกว่านมเขาโดนปิดปาก
ใช่หรือเปล่านะ
อะไรใครใครใครถ้าใครต่อหน้าใครอะไรยังไง
ไม่ตอนแรกอ่ะคุณสุภชัยอ่ะบอกว่า เบนอยู่ไหนเขาเลยบอกว่าเบนอ่ะอยู่เบนเฝ้ากระดิ่งอยู่แล้วคราวนี้เขาก็เลยเดินไปกับ
ปกติ
คุณสุภชัย
อ่าฮะใช่แล้ว
เห็นฟางฆ่าเบนต่อหน้าเลยชก
กูจะช่วยเมียกูยังไง
<laughs>
หรือช่วยเมียก็มัน ก็เพื่อนเห็นคาตาขนาดนั้นเขากูเป็นไงช่วยเตือนกูกลายเป็นคนเลี้ยงผีไปกัน
โดนปิดปาก เอาล่ะหนุ่มเลี้ยงดิวดีๆนะครับ
ต่อ
ไม่ทะเลาะกันเนาะ
อืม ร้องไห้แล้วนะ
คนเลี้ยงผี
รอสั่นเล่นเลยเหงาจัด อืม เฮ้ยวิกฤต กิ่งไม่ได้
กูหมดเป้าหมายเลย
จะเอ้ย
หมดเป้าหมายอ๋อ แล้วเป้าหมายพี่เป็นฟางค่าพี่
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
เรียบร้อยจบเกม
ไปเสร็จเหรอ โอ้โหภารกิจโคตรไวเลย
แล้วประเด็นคือ
เกิดไวจัง
จุดเกิดกูมันมีอยู่สองคนไงกูก็ซื่อสัตย์ไงไม่ได้หรอกเราจะปาดคนที่ไว้ใจไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือเล่นกับกูด้วยไงไอ้เบนมึงโดนใครปาดอะ
หืมเออฟองฟอง
ไอ้เบนมึงทำอะไรอยู่พูดชัดๆหน่อยดิ
เขียวเต็มปากเลยครับเนี่ย
ฟางพี่ฟางฟางฟาง
อีกแล้วเหรอ Oh my god
ไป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 
ยัง ไปไหนพี่ไปไหน สั่นกระดิ่งเหรอ
ไปด้วย
อ่าสั่นแล้ว <laughs> สั่นเล่นเลย ไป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 สั่นเลย
เอา
เนี่ยเอ้ามีคนแตกจริงด้วย
มีแต่สองด้วยว่ะ
ผมกดกิ่งผมกดกิ่ง
มีใครมีข้อมูลการตายอะไรของใครยังไงไหมครับพี่เจกกับสุภชัยอยู่ไง
เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงไปปลายๆอ่ะแล้วก็เลยเดินมาหากระดิ่งเจอสุภชัยก่อน
ใช่
อืม
ก็แค่นั้นแหละ
เยี่ยมไปเลย
ไม่มีใคร
เบนไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
สิ้นเลยใช่ไหมนี่คือนัวใช่ไหม หรือว่าจะพูดออกมาเลยว่าเป็นสีส้มอะไรเงี้ย
แค่เขาเห็นเบนยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
อ่าฮะ
เขาอยู่กับเบนเบนยืนอยู่เฉย
จริง จริงๆเบนก็ไม่ได้เฉยหรอกเอาจริงนะฮะ มันก็เล่นไปโดนมาเคี้ยวหนมไปด้วยเมื่อกี้อ้าว
เอาแล้วทำไมชื่อกูโดนโหวตเนี่ย
อาราเบนพี่ เราควรคิดว่าอย่างนี้ เคี้ยวหนมเพลินตายเลย
นักนัวไม่มันไม่พูดหาสักคำเลยวะ
เออประชุมเหลืออีกศูนย์ก็คือสั่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเอ้า
อุ้ย
แล้วก่อน
โอ้โหรวดเร็ว สองคนนี้รวดเร็วเลย โอ้โหแล้วเป็นฆาตกรสองคนกำลังมาหาเลยนะ
ไอ้หนุ่มฆ่าเขาไอ้หนุ่มฆ่าเขา
ก็ไม่ได้ดีกว่ากูสาห์ดูด้วยใช่ไหม
ไอ้
โลกูกระจก
พอเป็นคู่กันปุ๊บไอ้หนุ่มบอกพี่ผมว่าหาปาดเมียผมก่อนดีกว่า
เห็นโลกผมกระจกอ่ะ
แล้วเขาเป็นนายอำเภอเขาฆ่าหนุ่มไม่ทันฆ่าเขาก่อนไอ้คนเลว
เปิดไวนะ
ไม่แล้วประเด็นคือเดินผ่านแล้วไอ้หนุ่มครูดาวเว้ยกูก็เลยสวบไข่ว้าเฟิร์นนะเออ
ใครก็ได้
ใจร้าย
ใครก็ได้ที่ไม่โดน report อะแล้วก็มาเจอสุภชัยพอดี
ต้องส่งรหัสก่อน
หอย
เขาเลย
เขาไม่ได้เป็นเลยเนี่ยสามตาติดแล้วเนี่ยทำไมจุดไฟชักมันไม่ติดสักทีเนี่ย จริงจริงจริงๆเนี่ยพี่เจคกับพี่หนุ่มเนี่ยใช่แน่เลยเนี่ย
ตกใจหมด
จกอะไร อันนี้อะไร
เฟิร์นมันทำท่าเหมือนมันจะปาดกูไงไม่รู้
เฟิร์นเหรอ ก็เป็นไปได้นะ
มันทำท่าเดินแปลก
เฮ้ยตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรเฮ้ยไอ้นี่ตัวอะไร เอ้าชิบหายกูเดินออกไม่ออกช่วยด้วยเดินไม่ออกโอ้ยแล้ว
ตัวมันนั่น
มันเข้าสิงผมอะผมเดินไม่ออกกดอะไรนะ
ตดไล่เหรอ
มันไล่ยังไงไล่ไม่ได้เอาหายแล้วโอเค
ตดไล่
ต้องตดไล่เหรอ
ใครเสิร์ฟมา
ใช่เหรอวะ เอา
มึง กูเห็นศพอะแต่คนวิ่งสวนออกมาจากกูอะกูไม่แน่ใจว่าเป็นพี่เจกหรือเป็นพี่เตย
เฮ้ย
ตัวสีขาว
ถ้างั้นต้อง
เจกกับหนุ่มอยู่ข้างบนนะครับ มีเตยมีอาราเบนด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้
กูไม่แน่ใจว่ากูโกงหรือเปล่านะแต่กูได้ยินเสียงไอ้ไปคุยกับเมียกูอยู่
จริงเหรอ
กูเจอเนี่ยอะไรวะวิญญาณนาคาตอ่ะ
ไม่รู้วิญญาณถ้ามันมาสิงผมอ่ะ
ก็อยู่ด้วยกัน
เอ้าเราเปลี่ยนเสียงแล้วก็อย่าได้กัน
เฮ้ยเสียงใครวะใครคิด
โดนลูกโป่งเปลี่ยนเสียงกันอ่ะ ใช่ไหม
ใครกูเหรอกูเหรอกูเหรอ
เออไอ้กูเหรอ
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นโปรแกรมแล้วพี่ไม่น่าจะใช่
พี่เจกเองเนี่ยเสียงพี่เจกเอง
พี่เจกแกล้งเหรอพี่
ไอ้เหี้ยไม่ได้แกล้ง
งั้นก็โดนลูกโป่งเปลี่ยนเสียงถ้างั้นอ่ะยังไง
ถ้างั้นลูกโจถ้างั้นใครที่อยู่ พี่เจกเดินผ่านใครบ้างพี่ ที่ไม่ใช่พวกเรา
ไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ามีใครโหวตเขาด้วย
เอ้าก็เสมอกันไปแล้วกัน
ไอ้เหี้ยกูโดนเปลี่ยนเสียงขนาดนี้กูยังโดนอีกเหรอ
อาจจะเปลี่ยนเสียงตัวเองก็ได้
ก็เตอเฮกเอ้ยหนุ่มคุง
กูเตยกับเบนแน่เลยกู
ผมเป็นแค่
ไปฆ่าเตยกับเบนดีกว่า
หนุ่มกูจะบอกว่าเป็นโรอะไรผมเป็นแคนาเดียนโอเค
กูว่าใช่ชัวร์ฮะ มึงไม่เผื่อกูเป็นมือสังหารแล้วกูไปยิงทิ้งบ้างเลยเหรอ
อ่ะกูจะตามเป็นวิญญาณไปหลอกหลอนมึง
กูว่าเป็นกับแนนกูไปฆ่าสองคนนี้เดี๋ยวกูว่ากูต้องไม่ตายแน่กูเชื่อ
จัดไปวะ
อ๋อ
เอ้ยพี่เจค
ไม่รู้ดีกว่าไอ้เบนเนี่ย
<laughs> มิสเตอร์จี
กูว่าต้องเป็นเบนกับเตยแน่เลยเฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
อะไรมาส่งอะไรมาอีกแล้วน่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอาแล้ว
โอเค
ศพแตกเอ้าโห
กินไก่เลยแล้วกัน
ไม่ได้กูทำยังไง
เคี้ยว เคี้ยวอร่อยเลยอะโหลโอ้โหอ่ะเก็บศพให้หมดเลยนะอ่ะ
จะให้กูทำยังไง
ไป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 แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ไอ้ยายเอายาย
<laughs> ฉีกอย่างปั่นเลย
กูทำอะไรไม่ได้กูไปฆ่าตัวตายเตยอยู่
<laughs> What the fuck อร่อยเลยอ่ะ
ทำไมกู
อุ้ย
นี่แหละ
<laughs> อร่อยโปเต้เคี้ยวเพลิน
เป็นชนะ
<laughs> โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้พี่
ไม่ประเด็นคือคุณเลี้ยงพี่เจกอยู่แล้วพี่เจกฆ่าตัวตายกูแล้วกูไปหายิงพี่เจกไม่ได้ กูหายิงคนอื่น
ไม่ประเด็นคือถ้าเฟิร์นไม่พูดอ่ะไม่ปาดนะเว้ย
<laughs> มาอีกแล้วล็อตที่สาม นั่นแน่เอ้ยมีดอยู่ไหนเนาะ เอ้าโอ้โหมีดอยู่ไหนเนาะโดนเคี้ยวเลย ลายกาด
สวัสดีครับ
อีเวนโดนเคี้ยวแน่
ไม่เอาเบนเบนไม่ชอบกู
โอ้ยใครตายวะไอ้เบนตายเหรอสีแดง
เรียบร้อย
อ๋อไม่ใช่หนุ่มตาย
ไอ้หนุ่ม เฮ้ยใครเห็นปะ
พี่เป็ดมันมีคน
ช่วยด้วยไอ้เบนจะปาดกู
ใช่เบนไล่ตามเขาแก่จริง
พี่ ฟังก่อนเป็ดมันมีคนเดียวถ้าผมเป็นอ่ะผมฆ่าพี่คนแรกอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
แต่เบนไม่น่าใช่นะเพราะเบนเกิดพร้อมเขา
เอ้ยอ่ะ
ใช่
แล้วเบนก็วิ่งตามเขาดุ๊ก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 
เออ
ไม่รู้เมื่อกี้ก็จู่เฉยๆแล้วไอ้เบนก็วิ่งตาม
พยาน
เอาแล้ว
ใช่แต่คือก่อนเกิดมาเบนก็วิ่งตามเขาก่อนเลยไม่ได้แวกวอกแวกไปไหน
ใช่
อืม
เฮียรอบนี้แตกสองเลยเหรอวะ
แต่สองมันยิงกันเองเปล่าปล่อยผ่านไป ไอ้หนุ่มอะตายปล่อยผ่านไป
ผ่านไปด้วย
ปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านแล้ว
ข้ามแล้วกัน
ปล่อยผ่านนะปล่อยผ่านนะปล่อยผ่าน
รอให้พี่เจกพร้อมกินเลยนะเนี่ยสกิป
ปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไป
เนี่ยดูดิโหวตจะไม่โหวต
กันโหวต
การตายของไอ้หนุ่มไม่มีค่า
พี่เลยเนี่ย เออ
มึงจะฆ่ากูเองไง
หนุ่มน่าสงสารวะน้ำไม่มีค่าใช่แล้ววะ กินสิเรียบร้อย <laughs> อยู่ในท้องอิ่มเลย <laughs> ทิ้งไว้สักที
ไอเฟิร์นไอเฟิร์นไอเฟิร์นตัดหัวเตย
จะเช็คจะเช็คปล่อยให้เช็คฆ่าก่อนเลย
ส่งอะต้องส่งเพื่อนละ
ปวดตัวเองด้วยเป็นไง
โดนแดกนะ โดนแดกนะ
พร้อมสั่นกระดิ่งเลยเนี่ยพร้อมสั่นกระดิ่งเลยนะ นั่นน่ะมาละ
โดนแดกนะ
กูอาฆาต
งำ
เรียบร้อย
งำ
อยู่ในท้อง
เธอมันเหลือแค่เธอแล้ว
จ้าเอ๋นี่ กินอิ่มเลย
ตาเอ๋
กินอิ่มเลย แล้วฉันโอ้โหแล้วโดนกินคนแรก
โลเฮียนี่แม่งโกงแม่งโกงจริงนะ แม่งกินไม่
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
โหได้เคี้ยวจากเขาสักทีตรงสีด้วย เที่ยงคืน15 นาที กับวันที่ฉันนั่งเมอ
ของได้ไหมพี่
ไม่กิน
นี่กินให้แล้วกินให้แล้วพี่กินให้แล้ว อร่อย
เฮ้ย
มึงกินผิดคน
เอาเหรอ
สวัสดีครับอาราเบน
ไม่เป็นไรอะไรไม่อยู่ในท้องผมแล้วพี่ชายเดี๋ยวผมไปเคี้ยวคนอื่นละ
สวัสดีครับอาราเบนโชคดีนะไอ้เบน
ต่อเร็วเร็วพี่ต่อ
นี่มึงไม่กล้ารู้เลยใช่ไหมว่าเมียกูได้ยินอยู่
ไปเดินกลับไปที่เดิม
เฮ้ยศพอ่ะเพื่อนเคี้ยวตรงนี้ได้ปะไม่ได้ดีกว่า
ปล่อย ไปดักเลยไปดักต่อหน้าศพเลย
เออไปดักนะ มันจะเห็นนะดิ
ข้างหน้าดิข้างหน้าดิ
นี่
ข้างหน้าศพข้างหน้าศพ
มันไม่รู้มันบอก
ใครก็ได้ตอนนี้ใครก็ได้
อ้าว
ได้สิ่ง
เอา
เจอแล้ว
ต้องทำยังไงดี
เฮียฆาตกรเดินเนื้อเรื่องแล้ว
เอาอ่ะ
กูใช่กูเอาแบบฮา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 จริงจัง
ว่าไป
กูเตยน่าจะเป็นคาริเบียน
เตยเยอะอ่ะ
เตยน่าจะเป็นคาริเบียน แล้วเมียกูน่าจะไปป่าดแล้วบ่นเลย
หนึ่งวิหนึ่งวิ
อะไรเขาเป็นแคนาเดียน
เอาแคนาเดียนเหรอ
ว้าว
ทำไมหนูจะฆ่าเขาเหรอ
เออฆ่าไม่ได้แต่รู้ว่าใครฆ่าได้
เราก็รู้เหมือนกันเขาได้ยิน
ว้าว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าสนุกละ
นอกจากมีคนฆ่าได้ก็มีอย่างอื่นฆ่าได้เหมือนกัน
ครับผม นี่ตอนนี้กูอยู่ในดงที่อะไรอยู่ดงฆาตกร
ไอ้นมกูอยู่ไอ้นมกูอยู่ด้วย
สองคนนี้ไม่ได้เลยนะ
เข้าท้องไอ้คนนี้ก็ปาดได้ที่กูอยู่ในดงอะไรวะเนี่ยนึกว่าอยู่สลัม
ยังไงวะ
ไอ้หนุ่มเจอกันที่ไหน
มีเรียกด้วย
กระดิ่งพี่กระดิ่งกระดิ่ง
เอ้าพี่เจ๊ก
อย่า
ไม่ทำอะไรเป็นผมจัดให้แล้วไง
โอเค
ผมเคี้ยวคนอื่นก่อนเออ
ขอบคุณครับ
ครับผม โอ้โหมากระดิ่งกันเต็มเลย
โอเคอันนี้พันธมิตรเรา อันนี้พันธมิตรเรา
พันธมิตรเรา
ส้มๆทำไรอ่ะ
ได้เลย
ไอคนที่ฆ่าเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเมียผมนะเอาจริงๆแล้ว
ไม่รู้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะส้ม
ทำไมเราท
ส้มเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ำอะไรเราอ่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะ หวัดดี หวัดดีจ้า
ไม่ต้องมาเดินตามเลยคุณครับ
ทำไมหรอ
ออกไป
เอ้า
ใช่ครับ
อ้าย
แสดงว่าคะแนนของจริงว่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับผม
เอา
ใช่
เอาไงดีหนุ่ม
ใช่ครับ
เอา
เอาที่สบายใจเลย
ถ้ามาตรงนี้นะ พี่เจก เราเอาใครก่อนดี
เอาที่สบายใจเลย
นั่นแหละ นั่นแหละคำถามเลยกูอยู่ท่ามกลางฝูง
พี่เอาขำหรือพี่เอาจริงจังอะเอาเลย
แต่ว่าเราแต่เราก็จะแพ้อยู่ดีนะพี่ถ้าเราหมดใครออก
หาที่อะไรก็ไม่รู้ ใครคูลดาวน์นานสุดอะ
มันอยู่ที่ความเร็ว ว่าเก็บไอ้คอปก่อนเพราะไอ้คอปมันสโบเป็น
เอ้ย
โอเค
พี่ก็เห็นอยู่มันซาบูไม่ได้
เฟิร์ส ไอ้
นกที่ไหนมันก็ซาบูได้ละคุณ
คอปฆ่า ไอ้คอปฆ่า
โหวตตัวเองซะเดี๋ยวนี้ครับ
อ่ารับทราบเปลี่ยน
เฟิร์สไอ้คอปฆ่า
อ่าได้มันโหวตไม่ได้พี่เพราะมันจบแล้ว
ไอ้
อ๋อกดข้าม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 
คอปฆ่าสุดท้าย อย่างโหดเหี้ยมมาก
อ๋อโอเครับทราบ
โอเคนึกออกนึกออก
เอาละแต่ไม่เป็นไรผมอิ่มแล้ว
เฮีย
ตาหน้า
ไอ้น้อง
<laughs> ตาหน้าไม่เลี้ยงแล้ว
เรา
หนี
จริงดิ
อ้าว
ได้เลย
เอ
เป็นมือสังหารเป็นเจมา
อ้าว
แล้วเคี้ยวเจมาแล้วนะ
อ้าว นึกว่าเฟิร์น
เราเอาด้วยไอ้เฟิร์น ไอ้เฟิร์นกูคิดว่าเพื่อนมึงเนี่ย
อ่ะอย่างน้อยเราคิดถูกตรงที่ว่าจิ้มคนที่ชัวร์ๆก่อน
ข่าวนี้ผมโดนยับแน่
กูคิดในใจนะทำไม
อุ้ยคอปเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
คนเซต
อุ้ย
สาม
เดิมเลย
เดี๋ยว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 
เซตเดิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
เนี่ยไอ้เหี้ยบูดเบสเหรอเซบูดเบสเหรอ
กันก่อน คุยกันก่อน
เซตเดิมเลย
คุยกันก่อนเราต้อง
เฮ้ย
save กันไว้นะ เราต้อง save กันนะไอ้หนุ่มถอยไอ้หนุ่มถอย
ไหนก็มาเนี่ยแล้ว ขอถาม เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
อยู่นู่น
ผมเกลียดอะ ทำไมฆาตกรต้องมาทำอะไรที่ใส่ผมตลอดเวลาเลี้ยงผมทุกตา งงมาก
ไม่ปวดกราม
ไอ้เจม
ไอ้คอปไปไหน
อยู่นี่
อยู่ด้วยกัน
มึงว่าใครเป็นมาเพื่อนมึงลองพูดสิ
ไอ้คอป
อยู่นี่ ย่อยเรียบร้อย
โอ้ยสองศพเลยเหรอฆาตกร
โอ้โหสอง
โอ้โหเดือดจัด
ไม่ถามทำไมแบบ ไอ้พวกคนไม่ดีมันชอบมาทำอะไรต่อหน้ากูแล้วก็เหมือนเลี้ยงกูไว้ตลอดเวลากูงงมากกูมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวมาทุกตาเลยกูเนี่ย กูมีชีวิตด้วยความหวาดกลัวอยู่ตลอดเลย
โอ้
ใครคนไม่ดีเมียมึงเหรอหนุ่ม
อีกแล้วเหรอ
ผมไม่พูดอะไรกับใครเลยนะ
ไอ้ เนี่ยพอกูพูดปุ๊บเมียมึงกดปั๊บเลยเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อย
อยากเลือกใครครับ
ไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินเสียงหนูคุยแว่วๆ
อ่ะจะช่วยโหวตละอ่ะ
เอาปะ
โอ้โห
ไม่คุณสุภาชัยก็คุณเจกนั่นแหละ
โหวตกูแน่นอนกูว่านะ
ไม่พี่
มีโหวตไอ้เฟิร์นเล่นดีกว่า
ปึ๊บ
นู่น
แล้วทำไมเขาโดนโหวตอ่ะ
<laughs> 1122
อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมาสองไม่ไปนะไปจริงเหรอ
ไม่ใช่กูนาไม่ใช่กูนา
เขาเดินทำ quest ของเขาอยู่ดีๆ
ไม่ใช่กู
น่านี้
อ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอนี่ผม
เออก็ทำความสะอาดเสร็จไปกี่แล้วไม่เกิดขึ้น
ยิงรอนะ
นู่นศพน่าเดี๋ยวข้างล่างแล้วมั้งเอ้า <laughs> โคตรเชียเลย
ว่า
คุยกันมาในท้อง โน้โหเจอนานสักทีนี่ใครเนี่ย สวัสดีครับ
เออเล่นเดือด ผมเดือดตาย พี่เจก ตามหน้าผมไม่ได้นะพี่เมียผมว่าถ้าเตรียมกันผมไม่เล่นแล้ว
ฮะ โอเคโอเค
เมีย
เอาเอามันไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
มามอบสักคนหนึ่งจะได้จบหรือ report กูก็ได้ไป
ไม่ได้พี่ไปซ่อมแมตช์หน้าเอาพี่
หรือ report กูก็ได้ไป
ช่วยด้วย
เกี่ยวซ้ายไป
เรียบร้อยอยู่ในกระเพาะ
เอ้า ไม่หมดอีกเหรอ
บอกไม่ได้
33วิ
บอกไม่ได้มันเข้าวิกฤตอยู่มันต้องทำวิกฤตให้เสร็จก่อน
ไอ้เขาบอกว่าโหวตไม่ได้ต้องทำอะไรวิกฤตให้เสร็จก่อน
เออ เอื้อ
ท้องแตกไปแล้วมั้งน้อง
อร่อยแหละ
โอเคโอเครอบหน้าไม่เอาแล้วรอบหน้าไม่เอาแล้ว
ได้รับซะ อย่าฆ่าพี่เจคนแรกนะ
ไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยงละไม่เลี้ยงละจะฮุบไปอย่างดี
เดี๋ยวเก็บพี่เจคนแรกเลย
แต่ ได้ ยอมฮาราคิรีแล้ว